ได้ขึ้นยัง สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรวันนี้หนูๆครับเวลามาเล่นพวกภาพ ช่วงนี้มายุ่งเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องภาพ เห็นภาพที่อยู่ในมือของอาจารย์สมศักดิ์นี่ไหมครับอันนี้เป็นภาพองค์หญิงมีมงกุฎเห็นไหมครับ หน้าตาสะสวย แต่ภาพพวกนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเสกหรือทำเวทมนต์คาถากับมันโดยการเราอาจจะเอากระดาษอีกหนึ่งแผ่น เอาภาพนี้นะครับ เป็นภาพผู้หญิงสวยเอากระดาษอีกหนึ่งแผ่นมา พอกระดาษอีกหนึ่งแผ่นมาทำอะไรครับมาปิดแล้วเราเดี๋ยวเราจะเสกคาถา อ่ะเมื่อนี้เป็นผ้าอีกแผ่นหนึ่งนะครับมันจะมาปิด นะครับด้านนี้ไม่มีอะไรนะครับปิดปิดปุ๊บ แล้วก็จะวาง เป่าเวทมนต์คาถา ผู้หญิงสวยเมื่อกี้นี้ ขอให้แก่ลงเดี๋ยวนี้ เพียง อันนี้เป็นอิทธิพลของภาพนะครับผู้หญิงจากเมื่อกี้นี้ตอนนี้เริ่มแก่ลงแล้วครับแก่ลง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 งักเลยครับเห็นไหมครับงักเลย งักเลยเห็นไหมครับอันนี้คอผู้หญิงนะครับเห็นงักเลยไหมครับ จับลุบ มองต่ำๆไว้นะครับมองต่ำๆตรงนี้ไว้ จริงๆแล้วภาพนี้มันก็เป็นภาพเดียวกันแต่เมื่อกี้เห็นไหมครับเราขยับไปดูนิดนึงลุบ เป็นผู้หญิงสาวทันที เห็นไหมครับเป็นผู้หญิงสาวทันที แต่พอเรากลับขึ้นมาอีกทีหนึ่ง สวบกลายเป็นผู้หญิงแก่ นะครับ ลองดูครับถ้าเมมไม่เป็นก็ลองลองลองถ่ายดูอาจจะไม่ต้องเสียเงินนะครับแต่ในในไฟล์ของอาจารย์ศักดิ์ก็จะมีใน Facebook ดูก็ลอง copy ดู แต่ถ้ามาซื้อจากรู้จักตัวนี้มายากลชุดนี้อาจารย์ศักดิ์ขายแบบถูกๆเลยแผ่นเล็กๆนะครับ บาทเดียวเอาไปเล่น นะฮะใครสนใจก็มาตลาดนัดจตุจักรใครที่พอมีเวลาก็มาหาอาจารย์ครับมายากลไม่จำเป็นต้องแพงบาทสองบาทแล้วก็เล่นได้ โอเคครับขอบคุณครับ